สวัสดีครับ เรียนคุณครู โรงเรียนวัดบวรนิเวศ เรียนท่านผู้ปกครอง แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับ โรงเรียนวัดบวรนิเวศนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เป็นระลอกใหม่นะครับที่ คลัสเตอร์ใหญ่อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็มีหลายคลัสเตอร์ที่จังหวัดระยอง แล้วก็ที่จังหวัดกระบี่นะฮะ คือถ้าถึงปัจจุบันนี้ ดูสถานการณ์นะเท่าที่ผมไปประชุมมาแล้วก็ ไปฟังสถานการณ์เนี่ย สถานการณ์ตอนนี้มันก็เริ่มรุนแรงมากขึ้น แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครยังติดโควิด สถานการณ์แบบนี้ การจัดการเรียนการสอนของเราก็คงจะมีในรูปแบบของ ออนไลน์ นะครับ onsite ไม่ได้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ นะครับ on air เราก็ไม่นิยมเพราะเป็นโรงเรียนมัธยมก็จะไม่นิยม on air งั้นวันนี้จะบอกแนวทางและก็วิธีการปฏิบัติของคุณครูในช่วงนี้ครับช่วงระยะเวลาที่เราปิด หยุดเรียนในเหตุพิเศษคือช่วงแรกเราหยุดเรียนในช่วงวันที่23ถึง25ธันวา นะครับ แล้วก็มาประกาศ ในช่วงนี้คือ28ถึง29ธันวา ซึ่งวันนี้ที่ผมอัดคลิปวันนี้เป็นวันที่28 29 27 28 29 30นะฮะ30ธันวา28ถึง30ธันวา แล้วก็ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็กำหนดว่าให้ไปเปิดเทอมอีกทีคือในวันที่4มกรา แต่เท่าที่ไปประชุมมาวันนี้ก็ ท่านผู้อำนวยการเขต วิเคราะห์สถานการณ์แล้วดูท่าทางจะโรงเรียนจะเปิดไม่ได้ ก็คงจะต้องปิดต่อไป1อาทิตย์ เป็นอย่างน้อย และถ้าเป็นอย่างมากก็ต้องปิดต่ออีก1อาทิตย์ ก็ปิดไปเรื่อยๆ ปิดในที่นี้ไม่ได้ปิดแบบ ไม่มีการเรียนการสอนนะครับ วันนี้ผอ.มาบอกคุณครูว่า เรายังคงมีการเรียนการสอนอยู่ แต่รูปแบบของการเรียนการสอนอยู่ที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยและที่ผอ.เน้นย้ำมาตลอด ตั้งแต่เรายังไม่มีโควิด คือมันเริ่มจากการที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนปลอดการบ้าน เวลาที่โรงเรียนปลอดการบ้านก็หมายความว่านักเรียนต้องทำแบบฝึกหัด หรือการบ้านเนี่ยต้องให้เสร็จสิ้นภายในโรงเรียน งั้นระยะเวลาในการเรียนการสอนเนี่ยมันจะน้อยลง พอก็เน้นย้ำในเรื่องของการทำสื่อการสอนออนไลน์ นะครับ ให้คุณครูทำมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วล่ะตั้งแต่ต้นปีแล้ว แล้วพอดีมามีสถานการณ์โควิดอยู่ เราก็ไม่ได้ตึงเครียดเพราะเรามีการเตรียมพร้อมเตรียมการมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราจะต้อง ทำตรงนี้ให้ดีขึ้นจากภาคเรียนที่1ในภาคเรียนที่1เนี่ยเรามีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ก่อนที่จะเปิดเรียนจริงๆวันที่1กรกฎาคมเนี่ย ซึ่งตรงนั้นดูแล้วก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ในรูปแบบของการเรียนการสอนตอนนั้นไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ตอนนี้มันมีความจำเป็น และพวกเราคุณครูทุกท่าน นะครับก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยมากขึ้น และรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์ของเรานั้น เป็นรูปแบบของการเรียนการสอนที่ผ่าน Google Classroom ครูก็มีการดำเนินการมีการทำคลิปการสอนหรือไม่ก็มีการสอนสด นั้นสิ่งที่เราต้องทำนะฮะ คือเราต้องสอนตามตารางการเรียนการสอนปกติ คุณครูจะต้องดึงนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียน ของคุณครูเองตามตารางสอนเลยเพราะว่าเราต้องเช็คเวลาเรียนเด็กนะครับ ถ้าเราไม่เช็คเวลาเรียนเด็ก แล้วพอเปิดเทอมมาเราต้องเรียนสอนชดเชย ซึ่งถ้าเราสอนชดเชยเราเอาเวลาที่ไหนไปสอนชดเชยนั้นก็เลยต้องบอกว่าให้คุณครูทุกท่าน นะครับ ปฏิบัติแล้วก็ทำตาม แบบนี้นะฮะ ช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ให้ทำย้อนหลัง ว่าสอนอะไรบ้างในรูปแบบต่อไปนี้จะต้องเป็นลักษณะของส่วนบุคคลละรายวิชาไป ในรูปแบบของรายวิชาเนี่ยที่ผอ.เห็นนะคุณครู จะมี Google Classroom นี่ของภาคเรียนที่ 1 จะมี Google Classroom แบบนี้ นะ คุณครูทำแบบนี้เป็นของภาคเรียนที่2นะครับว่าในภาคเรียนที่สอนเนี่ย มีวิชาอะไรมั่งที่สอนในช่วงเวลานะ ช่วงเวลานะมี 23 ถึง 25 ธันวา มี 28 ถึง 30 ธันวา แล้วก็ 4 ถึง 8 มกรา แล้วก็ 11 ถึง 15 มกรา ดูว่าครูสอนอะไรไปบ้าง นะครับสอนอะไรไปบ้างในช่วงเวลาดังกล่าว สอนเนื้อหาสาระหรือกิจกรรมการเรียนการสอนอะไรไปบ้าง นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ณปัจจุบันนี้เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าห้องเรียนครบหรือยัง เพราะอยากให้คุณครูเช็คด้วย นะครับ ในภาคเรียนที่แล้วคุณครูทำงี้ให้บอกดูอันนี้โอเคเลยนะก็คือบอกรหัสวิชาเนี่ย ใน Google Classroom มีรหัสเข้าห้องเรียนรหัสนี้รหัสนี้รหัสนี้ ทำแบบนี้มา โอเคเลย คุณครูก็ทำแบบนี้เป็นเทอมที่2ก็ยังทำอยู่ นะครับแต่ละคนต้องทำอยู่เป็นรายบุคคล นะครับมีเรื่องของ Google Classroom แต่ถ้าใครไม่ได้สอนผ่าน Google Classroom ถ้าใครสอนผ่าน Zoom มันจะมีรูปแบบรายงานผอ.ไงผอ.ไม่รู้หรอกยังไม่รู้นะครับ นะ อันนี้เช่นเนี้ยสอนเนื้อหาสาระ ในเรื่องของ การเรียนการสอนวิชานี้วิชานี้แต่ละคน ก็จะมีบอกรหัสเข้าเรียนนะครับ ให้ครูทำแบบนี้ ตอนนี้นะฮะตอนนี้ ให้ทำ ย้อนหลัง 23 ถึง 25 28 ถึง 30 4 ถึง 8 มกรา 11 ถึง 15 มกรานั่นคือข้างหน้าปีหน้าพูดง่ายปีหน้าแต่ว่าปีหน้ามันก็อาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับ นะครับ ให้คุณครูทำ เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาจะมาตรวจ วันนี้ไปประชุมมาเขตก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะสุ่มตรวจ นะครับสุ่มตรวจ แล้วก็ การเรียนการสอนอย่างที่พูดไปแล้วคือต้องเช็คเวลาเรียนเด็ก นะเช็คเวลาเรียนเด็ก เอาละ แล้วถามว่าถ้าถามว่าแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยคุณครูต้องมาทำงานที่โรงเรียนไหม ก็มันมีได้สองแบบ ถ้าคุณครูมีสื่อการเรียนการสอนดี มีเทคโนโลยีมีสื่อดีมีเครื่องมือดีคุณครูสามารถสอนจากที่บ้านได้เลย work from home แต่ถ้าครูไม่มี คุณครูไม่มีทำไงคุณครูก็ต้องมาที่โรงเรียน คราวนี้มาโรงเรียนแล้วต้องระมัดระวังตัวในเรื่องของการติดโรคโควิดอย่างเข้มข้นการไม่ตก นั่นคือต้องเช่นการใส่หน้ากาก 100% แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์คอยล้างมือระมัดระวังคนที่ใกล้ชิด ในสถานการณ์ตอนนี้ที่โรงเรียนที่มีนักเรียนติดโควิดก็คือ ที่ผอ.โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียนพูดไว้ก็คือโรงเรียนนั้นแหละ เพราะว่ามีนักเรียนที่เข้ามาเรียนใน เด็กสมุทรสาครติด เพราะเขามาเรียนแล้วเขาก็สั่งปิดโรงเรียนตั้งแต่วันที่18 ธันวาแล้วเขาเตรียมการมาเพราะว่าในโซนนั้นในโซนบางขุนเทียนก็ติดจังหวัดสมุทรสาคร บางแคก็ติดหนองแขมก็ใกล้เคียง ก็ติดกันเยอะ ก็เขาก็ปิดไป ณใจกลางกรุงเทพเนี่ยยังไม่มีข่าว แต่คุณครูก็ต้องระมัดระวัง คราวนี้จุดหนึ่ง คุณครูสามารถที่จะมาทำการเรียนการสอนที่โรงเรียนได้ตามปกติซึ่งถ้าบอกว่าเป็นคุณครูที่ น้องๆที่อยู่แฟลตไม่ได้ไปไหนก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในโรงเรียนได้ ใช้อุปกรณ์ที่โรงเรียนได้ปกติ แต่ว่าการจัดการเรียนการสอนนั้นก็ให้สอนตามตาราง การสอนเลยวันจันทร์มีตารางอะไรวิชาอะไร นะไปเรียกนักเรียนเข้าห้องเรียนตามเวลานั้นเช็คชื่อ เสร็จสรุปแต่ละวันแต่ละวัน รายงานผอ.ด้วยว่าวันนี้มีวิชานี้มีนักเรียนเข้าเรียนกี่คนมีนักเรียนเข้าเรียนกี่คนซึ่งผอ.จะคำนวณแล้วก็หาร้อยละรายงานเขตต่อไปนะครับ อีกจุดหนึ่ง ถ้าเราไม่สอนออนไลน์ onsite เราทำไม่ได้ on air เราไม่ทำเพราะว่าเป็นเนื้อหาสาระของมัธยมก็จะไม่ใช่ on air ก็คือ DLTV ไม่ใช้ อีกอันหนึ่งคือ on hand ก็จะแนะนำตรงนี้ on hand เราไม่รู้เรามีใครทำบ้างเปล่า เพราะถามคุณครูก่อนว่า แบบฝึกหัดเนี่ยอยู่ที่คุณครูหรืออยู่ที่ นักเรียน คือ on hand นี่หมายความว่าให้นักเรียนมารับงานไปทำรับงานไปทำ แล้วก็ติดต่อกับครูในวิชาว่าทำและแบบฝึกหัดนี้ทำแล้วเอาแบบฝึกหัดมากางแล้วก็นั่งทำในชั่วโมงกัน อันนี้ก็เป็น on hand งานอยู่ที่ใครแบบฝึกหัดอยู่ที่ใคร แบบฝึกหัดที่คุณครูทำเนี่ยทำเป็นเล่มไหมทำตลอดเทอมไหมหรือทำแจกเป็นทีละคาบทีละคาบแต่ละครั้ง ถ้าแจกแต่ละครั้งเนี่ยทำยังไงจึงจะให้นักเรียนมารับ แบบฝึกหัดแล้วก็กลับไปทำที่บ้าน เอาแบบฝึกหัดไปทำแล้วครูก็ สอนสดก็ได้ไลฟ์สดก็ได้หรือถ้าไม่ไลฟ์สดก็ทำคลิปสอนส่งไปใน Google Classroom ให้เด็กเปิดแล้วก็ทำแบบฝึกหัดไปตรงนั้น เด็กเข้าห้อง Google Classroom ใหม่คุณครูก็ต้องเช็คชื่อ มันมี2เพศที่เราทำได้ตอนนี้นะ ออนไลน์ ไลฟ์สดหรือไม่สดก็ได้ on hand เอางานมาทำนะคุณแล้วแต่ถนัดนะก็คงจะได้2วิธีการนี้แต่มันจะเป็นช่วงเวลาตอนนี้ย้อนหลังไป2สัปดาห์ปัจจุบันนี้ วันนี้ครูสอนแบบไหน สัปดาห์หน้า 4-8 มกราแล้วก็สัปดาห์นู้น 11-15 มกราซึ่งสถานการณ์โควิดมันไม่ได้เบาบางเขาสั่งหยุดแน่นอน กระทรวงสาธารณสุขสั่งหยุดเขาไม่ให้เอาเด็กมารวมแน่นอนนะครับ แล้ววิธีการเข้า Google Classroom ของนักเรียนบางคนนักเรียนเป็นนักเรียนใหม่ การที่จะเข้า Google Classroom ของคุณครูห้องเรียนของครูได้นะ ก็ต้องบอกนักเรียนว่าไปเปิดเว็บไซต์ของโรงเรียนมันจะมีวิธีการการเข้าอยู่ ขั้นตอนการเข้าในเว็บไซต์ของโรงเรียนซึ่งมัน ก็จะไม่ยุ่งยากอะไรเด็กรุ่นใหม่ก็น่าจะทำได้แต่ถ้าเด็กที่ทำไม่ได้เลย นะ แล้วอีกจุดหนึ่งที่จะพอทำได้นะ เด็กที่ไม่มีเครื่องมือไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่มีคอมพิวเตอร์ที่บ้าน ไม่มี หรือมีสมาร์ทโฟนแต่ว่ามันไม่มีเน็ต เฉพาะไม่กี่คนเนี่ย ให้มานั่งเรียนที่โรงเรียนได้โดยใช้ Wi-Fi โรงเรียน เฉพาะเด็กบ้านใกล้ๆไม่ต้องไกลมากถ้าเด็กไกลๆยิ่งเด็กสมุทรสาครไม่ต้องมาเลยนะ เอาใกล้ๆนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆอาจจะมานั่งคุณครูก็สอนออนไลน์เนี่ยเขาก็นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเรียนไปด้วยก็ได้พร้อมเพื่อนในห้อง แต่ไม่ให้มาทั้งหมดนะเฉพาะที่จำเป็นจริงๆไม่มี อุปกรณ์จริงๆเนี่ยอันเนี้ยได้ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีเน็ตที่บ้านอันเนี้ยได้มันเรียนที่โรงเรียนได้ ยิ่งโรงเรียนเราเป็นนักเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนักเรียนน้อยเนี่ยก็พอทำได้เพราะว่าถ้าเป็นโรงเรียนใหญ่แล้วทำไม่ได้เขาไม่ให้ทำของเราพอทำได้นะครับ นี่คือรูปแบบการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดซึ่งคาดว่ามันก็คงจะเป็นอีกนาน นะก็เลยมาเรียนให้ทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองทราบว่า ในช่วงหยุดนะครับหยุดเฉยๆหยุดไม่ให้มาโรงเรียน เฉยๆแต่ยังมีการเรียนการสอนอยู่ปกติ วันหยุดปีใหม่วันหยุดเทศกาลก็หยุดไปวันไหนเป็นวันหยุดก็หยุดไม่มีการเรียนการสอนแต่ถ้าวันธรรมดาเมื่อไหร่ก็ยังมีการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ on hand หรือ onsite เล็กน้อยบางส่วนนะครับ ก็จะเรียนให้คุณครูทราบเท่านี้ก่อนนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์ แล้ววันเมื่อเช้านี้ประชุมมานี่มันก็มีหลายเรื่อง แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการทำผลงานวิทยาฐานะ ก็จะบอกคุณครูที่สนใจทำวิทยาฐานะหรือบางคนโรงเรียนเรามีใครที่จะทำได้อะ มีครูเอสไหมเนี่ยทำคศ2ใช่ไหม ครูบางคนจะทำคศ3ก็ไม่ทำแล้วก็เหลือ ทำคศ4รูปแบบประเมินต่อไปเนี่ยเขาจะใช้วิธีออนไลน์ วิธีออนไลน์นะครับมันก็ฝากคุณครูไปเตรียมตัวด้วยแล้วกันและการที่เราทำคลิปการสอนแบบนี้ไปเนี่ยมันมีประโยชน์มันเป็นสื่อการสอนที่จะนำไปใช้ได้ ในการประเมินนะครับ เอาละ ก็ ถ้าคลิปนี้บอกออกไปแล้วใครยังไม่เข้าใจในสถานการณ์เนี้ยก็ ถามได้ จะตอบหรือเปล่าไม่รู้นะจะถามได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้ว่าผอ.จะต้องสอนทุกวันเลยเหรอสอนตามตาราง นะครับสอนตามตาราง นะแล้วก็ฝากเรียนไปยังท่านผู้ปกครองด้วยว่า ก็อยู่ที่บ้าน ผู้ปกครองก็ถามลูกว่าตื่น มาเรียน นะตื่นมาเรียนตามตารางวันจันทร์เรียนอะไรชั่วโมงนี้เรียนอะไรชั่วโมงนี้เรียนอะไรเรียนอะไรถึงเวลานี้ ก็นั่งหน้าจอไป แต่ประสิทธิภาพมันไม่ได้ 100% ครับโรงเรียนเราก็ตั้งเป้าว่าสัก 50% ที่นักเรียนเข้าเรียน ตามออนไลน์เนี่ยมันก็คงจะดูดีแล้ว เพราะเราก็ทราบกันดีอยู่ ไม่เหมือนโรงเรียนใหญ่ๆนะโรงเรียนใหญ่ๆพออย่างโรงเรียนหอวังของภรรยาพอเนี่ย นักเรียนโอ้โหแทบจะปลุกครูมาสอนเลย นะถึงเวลานี้ต้องสอนไม่สอนไม่ได้เดี๋ยวโดนผู้ปกครองต่อว่า นะครับของเราก็ตามสภาพนะแต่ขอให้นักเรียนเข้าเรียนให้ได้มากที่สุดคุณครูรายงานผอ.ทุกวันนะ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ก่อนไว้ถ้ามีเรื่องอื่นอะไรในช่วงนี้ก็คงมีการติดต่อกันแบบนี้หรือไม่ก็อีกอันหนึ่งนะที่จะทำก็คือการประชุมโดยใช้ซูม นะครับนี่ก็ซูมใครโทรศัพท์ใครที่ยังไม่ได้ติดแอปซูมก็ติดตั้งแอปซูมปะก็วันนั้นก็ทดลองเล่นกันแล้วก็ใช้ได้ระดับหนึ่งงั้นก็ไม่แน่ถ้าประชุมผ่านซูมก็จะแจ้งให้ทราบว่าประชุมผ่านซูมจะแจ้งทาง ไลน์ของกลุ่มโรงเรียนแจ้งข่าวสารนะครับ ก็ คงแจ้งเท่านี้ก่อนเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์สถานการณ์โควิดนะครับสวัสดีครับ